ชิ้นงานทั้งขวาแล้วก็ซ้ายเราจะถักเหมือนกันนะคะ ด้านนี้จะเป็นแนวเส้นทะแยง ส่วนตรงกลางเราจะมีแบ่งครึ่งและทำเป็นคอผ่า สองข้างถักเหมือนกันแต่สลับด้าน สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งสองหก อี พี นี้เป็น อี พี สี่ จากข้อมูล อี พี สาม เราแบ่งครึ่งชิ้นงานแล้วเริ่มลดด้านหลัง จำนวนแถวที่ลดนะคะ ตรง marker ตัวนี้จะเป็นแถวแรก ถ้านับจำนวนชุดลายโดยที่นับลาย double crochet ถึงด้านบนตรงนี้จะได้ทั้งหมด สิบเจ็ด ลาย เราทำเครื่องหมายไว้นะคะ นับย้อนจาก สิบเจ็ด ลงไป ใส่ marker เพื่อให้รู้ว่าตรงนี้มันจะเป็นแนวของคอหน้าที่มันจะลดแบบนี้ค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะ เราจะถัก ชิ้นที่เป็นชิ้นหน้า สูงขึ้นมา จากจุดตรงนี้ ถักสูงขึ้นมาแค่สี่ลายนะคะ พอถักถึงสี่ลายเสร็จแล้วเราจะแบ่งครึ่ง แล้วถักพลิกกลับไปมาเพื่อให้คอด้านหน้ามันเป็นคอผ่า แล้ว อี พี ต่อไปนะคะ เราถึงจะมาลดคอหน้าแบบนี้ ผังลายที่เราใช้ถักนะคะ จะเป็นผังเดียวกับตอนที่เราถักลดด้านหลัง หนึ่งลายจะมีอยู่สี่แถว แถวที่เราเริ่มจะเป็นแถวที่เราถักซิงเกิล แล้วก็โซ่ แถวหนึ่งอยู่ฝั่งทางนี้ แถวสอง วนกลับมาตรงนี้เป็นแถวสาม แล้วก็แถวสี่ หนึ่งกับสาม วิธีลดด้านข้างตรงนี้จะลดคล้ายกัน สองกับสี่ก็คล้ายกันนะคะ จะลดไปเรื่อยๆ ข้างหลังนะคะ นับจำนวนลายเราได้สิบเจ็ดลาย แล้ววัดเส้นทะแยง เส้นทะแยงก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ เส้นทะแยงจากรักแร้ได้ยี่สิบสามเซน ของเราด้านหน้านะคะ จะแบ่งงานออกเป็นสามชุด เราจะถัก ลดสองข้างขึ้นมาก่อนสี่ลาย แล้วเราจะแบ่งครึ่งคอหน้าถัก เพื่อจะให้ตรงคอหน้ามันเป็นคอแยกนะคะ แล้วถักขึ้นมาอีกห้าลาย ถึงจะมาลดคอค่ะ ผังลายที่ใช้ถักตรงนี้นะคะ คุณสามารถตามไปที่เว็บไซต์นะ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ และตอนที่ถักนะ ผังลายจะลงไว้ตรงมุมด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ marker สีฟ้านะคะ จะเป็น marker ที่เรา mark ไว้สำหรับจุดที่เราเริ่มต้นลด ชิ้นหลัง เราจะเว้นตรงนี้นะ หนึ่งลาย แล้วใส่ marker สีแดง จุดนี้เป็นใต้รักแร้ เราจะเริ่มถักจากด้านในออกไปก่อนนะคะ ลายมันจะมีอยู่สองด้าน ด้านที่เราเห็นเนี่ยเป็นด้านโชว์ลาย ด้านที่เป็นด้านโชว์ลายเราจะถักลาย double crochet ส่วนลายด้านในเราจะถัก ลายที่เป็นลายโซ่และ single crochet ต่อไหมเข้าไป ตรงด้านบน งานจะเริ่มโดยการที่ถักซิงเกิลนะคะ เราคล้องไหม ดึงห่วงเข้ามา ห่วงมันจะอยู่ที่เข็มโครเชต์ แทงลงไปค่ะ ดึงห่วงออกมา แล้วก็รวบ เป็นการถัก single crochet เริ่มงานโดยที่ไม่ต้องมัดนะคะ สองตัว แล้วเราก็ถักโซ่ห้า single crochet ลงไปด้านบนของ double crochet ค่ะ ถักแบบนี้วนไปหารักแร้อีกข้าง แถวนี้เป็นแถวที่หนึ่งของการถักลดด้านหน้า จุดที่เริ่มอยู่ตรงนี้ แถวที่หนึ่งนะคะของการถักด้านหน้า โซ่ห้าค่ะ single crochet สองตัว ถักวนมาถึง marker สีเหลือง อย่าลืมเว้นตรงใต้รักแร้หนึ่งลายจำนวนจะต้องเท่ากันนะคะ ข้างหน้ากับข้างหลัง แถวที่หนึ่งเรายังถักเหมือนเดิมนะ เราจะเริ่มลดตอนแถวที่สอง งานมันจะวนมาจบตรงที่เป็น marker สีเหลืองตัวนี้ โซ่ห้า ซิงเกิลสองตัวค่ะลงไป ด้านบนของ double crochet เริ่มลดแถวที่สองเราถักโซ่สามนะ แล้วเราหมุนกลับ แถวที่สองเราจะลดแบบนี้ ถัก single crochet ลงไป ต่อด้วยโซ่สอง แล้วเราก็ถัก ด้านบนของซิงเกิลนะคะ ถัก double crochet สองตัว ลายที่เป็น double crochet มันจะโชว์ด้านถูก จำนวนมันจะลดลงไปเรื่อยๆนะคะ จนได้จำนวนเท่ากับด้านหลัง ถ้านับจำนวนลายนะ จาก marker จุดนี้ มาหา marker จุดตรงนี้ ทั้งหมด สิบสอง ลาย ตอนนี้เราก็ลดแถวที่สองไปก่อน แถวที่สอง pattern นะคะ จะเป็นโซ่สอง single crochet โซ่สอง double crochet สองตัว ถักลดวนไปหา marker สีแดงค่ะ เราพลิกกลับมานะคะ โซ่หนึ่ง แล้วเราก็ถัก single crochet single ตรงนี้มันจะถูกยุบเหลือตัวเดียว สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า โซ่ห้า single crochet สองตัว ถักด้วยลายนี้วนไปหา marker สีเหลือง แถวมันจะเริ่มถูกยุบมา แถวที่สามนะคะ งานจบแบบนี้ โซ่ห้า แล้วเราก็ซิงเกิลลงไปแค่ตัวเดียว ขึ้นด้วยโซ่สาม แล้วหมุนกลับค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่สี่ โซ่สาม ซิงเกิลลงไปในช่องโซ่ วิธีถักมันจะคล้ายกันนะคะ โซ่สอง แล้วก็ถัก double crochet ถักลดตามลายแบบนี้มาเรื่อยๆ แถวนี้จะเป็นแถวที่หนึ่ง นับที่ลาย double crochet ค่ะ อันนี้เป็นแถวที่สอง ตัวนี้แถวที่สาม ลดอีกหนึ่งแถว ตรงที่เป็น double crochet แล้วเดี๋ยวเราจะมาแบ่งคอให้เป็นคอผ่า แถวที่สี่นะคะ จบงานแบบนี้ โซ่สอง ถัก double crochet นะคะ ลงไปตัวแรก ตัวที่สองตรงนี้เราจะรวบข้ามหลัก ขึ้นมาสาม รวบสองค้างไว้ พันหัวเข็มลงไปตรงโซ่ตัวที่สาม ดึงห่วงออกมา รวบสอง แล้วเราก็รวบพร้อมกัน นับลายนะคะ ตอนนี้เราลดมาแล้วทั้งหมดสามลาย ถักเหมือนเดิม โซ่หนึ่ง แล้วหมุนกลับค่ะ เราจะถักลดด้านข้างนะคะ ขึ้นมา จนมาถึงตรงกลาง สี่ลายค่ะ เวลาเรานับนับแบบนี้นะ นับตรงลายที่เป็น double crochet ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม แล้วก็ตัวที่สี่ พอถึงตัวที่สี่เสร็จแล้วเนี่ย จุดที่เป็น marker ขาวเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางพอดีนะ เราจะเปลี่ยนวิธีการถักพลิกกลับ เฉพาะตรงกลางนะคะ ถักแบบนี้ marker สีขาว ตรงนี้มันเป็นโซ่ห้า ให้เราถัก double crochet ค่ะ ลงไป ในช่องโซ่ตรงนี้นะ สามตัวเพื่อที่จะใช้เป็นสาบเสื้อ ที่อธิบายไปสักครู่หนึ่งคือ ดูตามภาพนะ เราจะลดด้านข้าง แล้วถักมานะคะ ตรงนี้จะสี่ช่วงลาย แล้วเราจะแบ่งครึ่ง หลังจากนั้นเราจะถักพลิกกลับ โดยที่ตรงกลางจะเป็นเส้นตรง แล้วก็จะมีสาบเสื้อ แต่ด้านข้างเราลดเหมือนเดิม ข้างขวากับข้างซ้ายถักเหมือนกันแต่กลับด้านกันค่ะ ตรงกลางนะคะ หลักที่เราเหลือไว้ เวลาเราถักลดมา เราจะเหลือทั้งหมดนับฝั่งทางทางนี้นะคะ มาหา marker ฝั่งทางนี้ ทั้งหมดจะมีอยู่สิบสองลาย แล้ว marker สีขาวตรงนี้มันจะแบ่งครึ่ง ตรงนี้พอดี พอเราหันกลับมา เราใส่ marker ไว้นะคะ เพื่อเตือนตัวเราเองค่ะ พอเราหมุนกลับมาแถวนี้จะเป็นการถักซิงเกิลนะคะ แล้วก็โซ่ห้า เราก็ถักด้านบนนี้เป็นซิงเกิลให้หมด มันจะมีทั้งหมดห้าตัวนะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม สี่ แล้วก็ห้า single crochet สามตัวตัวนี้ แล้วก็ double crochet ด้านล่าง มันจะกลายเป็นสาบเสื้อค่ะ แล้วก็ต่อไปเราก็ถักตามลาย ลายเราก็จะเป็นโซ่ห้า single crochet สองตัว วนไปตาม กลับไปหาตัวมุมสุดแล้วลดกลับมานะคะ ตอนลดลดเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวจะถักให้ดูเฉพาะตรงที่เป็นเส้นตรงตรงกลางตรงนี้ เราถักพลิกกลับไปมานะคะ ลายมันจะมีอยู่สองแถวนะ แถวแรกจะเป็น single crochet สองตัวกับโซ่ห้า อีกแถวหนึ่งจะเป็น double crochet โซ่สองแล้วก็ซิงเกิล ถักขึ้นมา ด้านนี้จะตรงนะคะ ตรงหนึ่งข้างแล้วก็เราจะลดเฉียงหนึ่งข้าง วิธีลดเฉียงก็จะเหมือนกับตอนที่เราลดด้านหลัง ตอนที่ถักตรงที่เป็นลายตรง แถวไหนที่มันเป็นการถัก double crochet สาบก็จะเป็น double crochet แถวไหนที่มีการถัก single crochet สองตัวกับโซ่ห้า สาบตรงนี้ห้าตัวก็จะถักด้วยลายซิงเกิล ถักขึ้นมาก่อนห้าตัว ห้าตัวคือลาย double crochet นะคะ เวลานับก็แถวนี้เป็นแถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เป็นแถวที่ห้า โซ่สอง ซิงเกิล โซ่สอง ตรงสาบตัวนี้จะมีทั้งหมดห้าตัวค่ะ สองตัวแรกจะเป็นลายเดิม ส่วนอีกสามตัวจะเป็นลายที่เราถักตรงกลางช่องโซ่ ปรับให้มันเป็นแนวเส้นตรงนะคะ ตรงนี้เราจะทำห่วงทีหลัง และจะติดเป็นกระดุมค่ะ พอเราถักขึ้นมาแถวนี้ ถักโซ่หนึ่งนะ แล้วเราตัดไหม พักงานจุดนี้ไว้ก่อน ดึงห่วงออกมา งานที่เราถักทั้งหมด นับจากจุดที่เริ่มต้นนะคะ ถักขึ้นมาสี่แถว เวลาเรานับแถวให้นับลาย double crochet ตัวที่หนึ่ง นับแบบนี้ ตัวที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ พอถึงแถวที่สี่เสร็จแล้ว แถวนี้ แถวที่ห้า เราจะถักสาบสูงขึ้นมา พอเราได้หน้าตาแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ข้างนี้จะเป็นแนวที่เรายังลดใต้รักแร้เหมือนเดิม ซ้าย เวลาถักให้ลาย double crochet อยู่ด้านที่เป็นด้านโชว์งานค่ะ จะต่อไหมเข้าไปตรงจุดที่เป็น marker สีขาว ตัว marker สีขาวจะเป็นตัวที่อยู่ตรงกลางของคอพอดีค่ะ ที่เป็น marker สีฟ้าตรงนี้สองข้าง จะเป็นตัวที่เรานับไว้ เรานับไว้ทั้งหมดสิบสองลาย สีขาวมันจะอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวเราจะต่อไหมเข้าไปตรงนี้ค่ะ แล้วถักสาบหน้าตาเหมือนกับขวามือสูงขึ้นมาห้าแถว เราจะต่อไหมเข้าไปตรงนี้นะคะ ช่องโซ่ คล้องไหมเป็นเลขหกกลับด้าน ดึงห่วงเข้ามา แล้วตวัด นิ้วกลางกดไว้ ถัก double crochet ค่ะ แทงลงไปในช่องโซ่ เราจะถักลงไปตรงนี้สามตัว ดึงห่วงเข้ามา รวบ สอง รวบ สอง เป็น double crochet ตัวที่หนึ่ง ถักอีกสองตัว เราจะถักสาบนะคะ ตรงนี้จะเป็นสาบเสื้อ หน้าตาจะเหมือนฝั่งขวามือที่เราถักเสร็จไปแล้ว แล้วเราก็ถักตามลายเดิม แถวนี้จะเป็นการถัก double crochet สองตัว โซ่สอง single crochet โซ่สอง double crochet ส่วนตรงมุมฝั่งขวามือนะคะ เวลาเราลดก็ลดทะแยงมุมจังหวะเดิม จุดที่เริ่มก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เวลาเราถักลายที่เป็นการลบมุมตัวนี้นะ ลายที่ต้องระวังคือการถักลาย double crochet ตัวนี้ โซ่สอง มันจะถัก double crochet ลงไปก่อนหนึ่งตัว ตัวที่สองตัวนี้ค่ะ มันจะรวบสองหลักเข้าด้วยกัน รวบสองแล้วค้างไว้ พันหัวเข็ม แทงลงไปในโซ่นะคะ ตรงนี้จะเป็นโซ่ห้า แทงลงไปตรงโซ่สาม ดึงห่วงออกมามีสี่ รวบสอง แล้วเราก็รวบพร้อมกัน แถวที่เป็น single crochet เราถักเท่าเดิมค่ะ พอโซ่หนึ่งเสร็จแล้วนะ เราหมุนกลับมา หมุนกลับมาแล้วถักซิงเกิล แล้วลายที่เราถักก็จะเป็นโซ่ห้า Single crochet แถวที่เป็น single crochet สาบก็จะถัก single crochet ค่ะ ลายมันจะถูกตัดมุมหายไปแบบนี้ เราถักมาจนมาถึงตรงกลางนะคะ โซ่ห้า ตรงนี้จะเป็น single crochet ทั้งหมด ลายสองข้างตัวนี้มันถักเหมือนกันแต่กลับด้าน สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ แล้วก็ตัวที่ห้า พอเราถัก single crochet ครบห้าตัว ตอนเราหมุนกลับมานะคะ ปกติโซ่สามจะแทน double crochet เราใช้แค่โซ่สอง แล้วเราก็ถัก double crochet ลงไป เรียงตรงนี้อีกสี่ตัวค่ะ โซ่สองแทนตัวแรก ตัวที่สาม ตัวที่สี่ แล้วก็ตัวที่ห้า หลังจากนั้นก็จะถักตามลาย pattern แถวนี้จะเป็นโซ่สอง ซิงเกิล โซ่สอง double crochet สองตัว ถักไปแบบนี้นะคะ สูงขึ้นมาทั้งหมดห้าลาย มันก็จะได้งานออกมาหน้าตาเหมือนกับขวามือ กลางคอเสื้อนะคะ เราจะถักขึ้นมาทั้งหมดห้าแถวลายค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แถวลายชุดสุดท้าย มันจะเป็นเส้นตรงนะคะ ตรงกลาง เวลาเราถัก single crochet ตัวสุดท้าย มันจะลงไปตรงโซ่สอง แล้วมันจะดึงให้ตรงนี้มันเท่ากัน ตรงมุมซ้ายมือ ถ้าเราถักโซ่สามนะ มันจะยาน แล้วเราก็ขึ้นด้วยโซ่สอง โซ่สองแทนตัวที่หนึ่ง ถักตัวที่สอง ตัวที่สาม สี่ และห้า เวลาถักดันหัวเข็มยาวๆ ใช้นิ้วกลางข้างขวากดไว้ มันจะทำให้ได้ตัว double crochet ที่เท่ากัน pattern ของแถวนี้จะเป็นโซ่สอง single crochet โซ่สอง แล้วเราก็ถัก double crochet แถวนี้เป็นแถวที่ห้านะคะ พอเราถักวนไปถึงตรงที่เป็นส่วนลดแนวทะแยง เราจะหยุดตัวนี้ไว้ก่อน แล้ว อี พี ต่อไปเราจะมาลดคอเสื้อ คอเสื้อด้านหน้าเราก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ถักสูงขึ้นมานะคะ ทั้งหมดถ้านับตั้งแต่จุดเริ่มต้น จนถึงแถวนี้ ทั้งหมดรวมกันจะได้เก้าชุดลายค่ะ เพื่อที่จะทำเป็นคอผ่าเล็กๆ เศษไหมที่เราเห็นตรงนี้นะคะ เราจะเก็บทีหลัง หลังจากที่ชิ้นงานเราเสร็จหมดแล้ว ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้ช่องทางติดต่อติดตามนะคะ อ่านได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมด ขอบคุณค่ะ